ม้างเฮ็ดใหม่สองเที่ยจำได้ค่ะม้างแล้วก็เฮ็ดใหม่แต่ก็โตเดิมนี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นฝีมือของคุณแม่ค่ะ
<chuckles> อืม
ก็มีมันเป็นพลังอ่ะคือจังของขลังอ่ะคือจังเฮาห้อยพระขึ้นเวทีเฮาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แคนดี้นี่ทุกเทื่อเนี่ยก่อนสิขึ้นเวทีต้องกราบคันคุณแม่อยู่หม้องนั้นคุณพ่ออยู่ตรงนั้นเนี่ยสิย่างไปกราบเพิ่นขอพรขอบารมีครูอ่าครูแล้วก็พระประจำโตแม่ดีกับแม่นพ่อแม่นแม่นี่แหละค่ะแล้วก็กราบแล้วบ่ซั่นกับผู้ใดอยู่หม้องนั้นครูบาอาจารย์หรือผู้ที่เฮานับถือ
แม่นค่ะแม่น อืม อืม <chuckles> คำอวยพรอืม
ค่ะก็สิไปขอพรเพิ่นว่าอันก็กราบลงซื่อๆแหละแล้วแต่ว่าเพิ่นสิให้พรหยังค่ะคุณแม่ก็สิบอกขอให้เล่นให้ดีขอให้คนมักมันก็สิมีพลังเสร็จแห้งใส่กระโปรงโตนั่นที่คุณแม่ตัดให้มันมีพลังเลยค่ะพี่น้องเวทีใหญ่ปานใดคนเป็นหมื่นนี่ก็เล่นสู้บ่ถอยเลยค่ะคันมันกระโปรงโตนั่นอีหลีมื้ออื่นค่ะสิบอกเรื่องนี้นะแม่เนาะ
อืม อืม อืมอืมอืม
มื้ออื่น สิบอกเรื่องนี้มาพ้อกันมื้ออื่นบ่ายโมงมื้ออื่นเร็วแน่เด้อบ่ายโมงเพราะว่าคุณแม่เพิ่นตื่นตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเพิ่นงามตั้งแต่เที่ยงเพิ่นงามตั้งแต่เที่ยงแล้วให้เพิ่นให้เพิ่นฟ้าวมาหานี่ก่อนสิละลากันไปมื้อนี้ขอบอกค่ะนี่คือคุณบานเย็นรากแก่นสมัยสาวๆที่แคนดี้คิดถึงเป็นจังซี่เลยคุณแม่สมัยสาวๆมาหาแคนดี้นี่ผมยาวจังซี่เลยสวยสวยตั้งแต่สมัยเด็กน้อยมาหาเฮาก็นึกว่าเพิ่นเป็นนางฟ้าพอเพิ่นโตหอมขึ้นจังซี่เลยเด้ย่างมาเบิ่งหันตกใจเด้เพราะว่าหยังบ่ตะกี้เพราะว่าปกติเพิ่นบ่ได้เป็นคนมักฉีดน้ำหอมแต่นี่อยู่ดีๆเพิ่นฉีดน้ำหอมมานึกออกบ่มันมันเป็นภาพจำสมัยเด็กน้อยนะคะสมัยเด็กน้อยนี่มันน่าสิประมาณอ่าอนุบาลเลยเด้สมัยอนุบาลสามอนุบาลสองขึ้นปหนึ่งจังซี่นะคะ
อืม
คุณแม่นี่เพิ่นไปเฮ็ดงานหลายตอนนั้นเพิ่นดังแฮงค่ะเขาก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเป็นหมอลำเพิ่นก็สิมาหาพอเพิ่นมาหาแต่ละเที่ยเพิ่นก็สิหอมย่างหอมมาเลย
เพิ่นมาหาหยังล่ะแบบแบบหมายความว่าพ่อกับแม่แยกทางกันเพิ่นผัดอยู่กับพ่ออยู่สารคามแม่ผัดอยู่อุบล
ค่ะ ค่ะ
เออ
แล้วพอคุณแม่
แม่ผัดมีงานบัดนี้ไปงานตลอด
มีงานหลาย ค่ะแล้วคันแม่คันคุณแม่มาหานี่เพิ่นก็สิงามมาเลยเด้จังซี่เลยทรงจังซี่เลยเห็นนี่ตกใจอยู่ค่ะเห็นแล้วก็อุ๊ยคุณแม่คนมือนั่นกลับมามันเลยให้เฮาดีใจว่าความทรงจำกลับมาเพราะว่าคิดถึงแต่เพิ่นค่ะสมัยนั้นคิดถึงแต่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นคือนางฟ้าสูงๆใหญ่ๆหอมพอตัวเด็กหน่อยดิสมัยกี้นั่นแค่นี้เกิดเป็นเด็กน้อยแล้วก็ตัวน้อยๆเนาะแม่เพิ่นมากเกิดเพิ่นซ้ำเพีย
หานิ้ว
เกิดเพิ่นซ้ำเพีย
ย่างเบิบ
เพิ่นก็ย่างมาเลยสูงสง่าเลยเอวน้อยๆดากใหญ่ๆแล้วก็
ๆโอ้
ผมยาวๆจังซั่นแหละคือคือจังนางคือจังนางงามหุ่นเพิ่นเป็นนางงามย่างมาก็เลยเป็นภาพจำมื้อนี้เพิ่นย้อนเวลากลับมาแล้วค่ะพี่น้องบ่บ่เสียแฮงที่ดูแลเพิ่นอย่างดีแล้วก็บอกเจ้าของไว้ว่าสิสตาฟคุณแม่ไว้สิสตาฟคุณแม่ไว้ให้อายุสี่สิบกว่าคือจังที่เพิ่นเว้าในรายการตุ่มโฮมมื้อนั่นแหละ
เออ สี่สิบสาม อายุเจ็ดสิบสามไปบอกเขาว่าสี่สิบ
ลั่น ไอกิติ ไอกิติเพิ่นถามในรายการตุ่มโฮมเดี๋ยวสิเอามาออกเดี๋ยวสิมาตัด คุณแม่ครับคุณแม่งามกว่านี้ผมขออนุญาตถามได้เด้อคุณแม่อายุเท่าใดครับ
เจ็ดสิบสาม
บอ
ยังเออ
มือนั่นตอบทันควันบ่ได้คิดเลยสี่สิบ เอาไว้สิเลยสี่สิบเฮาก็เลยเฮาก็นึกว่าคุณแม่เล่นมุกเอาอายุเฮาไปเว้า
เอาอีหลี
แม่ บ่แม่นเจ็ดสิบมันหูตอนหลังแม่เว้าอีหลีเด้อนั่น
ลืม โอ้อีหลีแม่ลืม
สตาร์ทอายุเจ้าของไว้ที่สี่สิบกว่า คือจังที่แค่นี้บอกแม่ว่าตอนที่เฮาบ่ได้อยู่นำกันแต่เด็กน้อยพอเฮากลับมาอยู่นำกันคุณแม่อายุประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่ซ้ำแม่ดีตอนนี้
อืม
แม่ดีก็เลยบอกเจ้าของว่าเฮ็ดจังได๋ก็ได้สิสตาร์ทคุณคุณแม่ไว้ให้อายุเท่านี้ให้ได้ สิสตาร์ทให้ได้แล้วมื้อนี้ก็เฮ็ดได้แล้วเห็นบ่เพิ่นสตาร์ทเพิ่นเองแล้ว <laughs>
เอากลับขึ้นมาแล้วกับอัน
เคยเรียนบริหารอ้อค่ะ
ตั้ง ตั้งแต่เกิดมาแม่แม่ก็บ่ได้เฮ็ดผมสั้นเนาะเพราะว่าคุณยายเหมยเนี่ยเพิ่นเพิ่นบ่ได้โกนผมไฟเลยเดะ
โอ้เพิ่นไว้ยาวเลยโอ
เพิ่นปล่อยให้ยาวมาเลยยาวตลอดเลยเพิ่นดูแลดีๆเพิ่นเอาเพิ่นเอาอันน้ำแช่ข้าวเหนียวนั่นนั้นน้ำมวก
้ ค่ะ อ่า
เพิ่นก็รินเอาแต่หม้องแข็งๆน่ะหม้องนั่น
เออคนคน
บาดนี้เพิ่นก็เอาข้นๆน่ะเพิ่นก็เอามาหมักห่อไว้
อีหลีอีหลีอันนี้ซอยได้ผมดำผมดำ
ผมเหลื่อมยุบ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 เลยเออแล้วก็ยาวเพิ่นก็หวีผมให้ถักผมเปียให้
ค่ะ มักเด้ นี่ นี่มักเด้มักอีหยังที่มันเป็นเขาเอิ้นภูมิปัญญาชาวบ้าน
แม่นอันนี้ดีแฮง
มักมัก มัก
กับอีกอย่างหนึ่งบัดนี้
ค่ะ
แม่บานเย็นแม่บานชื่นตั้งแต่น้อยๆพุ่นเนาะ
เนี่ย
บัดนี้อันคุณยายเหมยเพิ่นก็สิเฮ็ดอ่าข้าวมิ้น ข้าวมิ้นผสม
ขมิ้น ขมิ้นบอก
เออ เออข้าวมิ้นตัว
ขมิ้น ขมิ้น
<coughs> ข้าวมิ้นเหลืองๆนั่น
อ่ะขมิ้น
สีเหลืองเลยหั่นเออแล้วบาดนี้เพิ่นก็เอามาเพิ่นก็เอามาทา
ค่ะ ค่ะ
ทาทั้งสองสาว
<laughs> มันอยากให้รู้เนี่ย
โอ้เพิ่นรักษาให้ดีเพิ่นเฮ็ดผิว
โอ้ยเห็นไหม นั่นแหละ
บัดนี้ <coughs> พ่ออันทาให้แล้วเรียบร้อยบ่ได้ใส่เสื้อผ้าอิหยังเด้อเพราะเด็กน้อยอยู่เนาะ ไปเพิ่นว่าพากันแล่นพุ่นแล้วออกหน้าบ้าน
ตัวเหลืองๆ <laughs> ตัวเหลือง
แล่นออกหน้าบ้านแล่นออกหน้าบ้านบัดนี้สองคนไปหาป้าโนเวียงผู้เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์นี่ล่ะ
ๆเออ อ๋อค่ะ
อ่าบ้านบ้านเพิ่นก็อันข้ามหลังเดียวคั่นอยู่หลังเดียวหลังเฮาแล้วก็แม่นคั่นแล้วก็แม่นของเพิ่นแล่นไปหาเพิ่นพุ่นล่ะเพิ่นก็แล่นลัดโลดเพิ่นอุ้ม
อืม
เออเพิ่นอุ้มมาก็ยกขึ้นหอมจังซี่ โอ้ตัวนั้นเพิ่นยกขึ้นหอมเนี่ย
เข้าใจอยู่
ป้ารู้เรื่องแต่ว่าเพิ่นเพิ่นยกแม่บานชื่นหอมจังซี่เหนียวเต็มหน้า แม่บานชื่นเหนียวเต็มโอ้ยมนุษย์ทองคำเหนียวใส่
<laughs> มาดูทองคำ
เพิ่นเฮ็ดดูดูอาทิตย์ละเทื่อเพิ่นเฮ็ดให้
เออนั่นแหละผิวเพิ่นก็เลยดีค่ะแต่แต่เด็กหน่อยนั่นแหละภูมิปัญญาชาวบ้านเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเล่าให้ฟังเรื่อยๆเดี๋ยวแห้งไปเจอน่ะน่ะอุนาน้อยนี่แห้งสีม่วนเนี่ยสิให้มาจับเข้าคุยกันจังซี่เลย
เออ เออ เดี๋ยวไปไปข้าวหน้าให้ได้ไปญี่ปุ่นเอาเพิ่นไปนั่นมันไปเฮ็ดมนุษย์ทองคำ
นี่ แม่นก็สิเป็นตะมวน ทิกกี้คุณทิกกี้บอกว่าเคยเห็นแคนดี้ตอนเรียนอันบริหารนำกันบริหารนี่ปริญญาตรีเนาะ ปริญญาตรีใช่ไหมคะแต่ถ้าปริญญาโทเนี่ยแคนดี้เรียนวิทยาศาสตร์เอ่อเทคโนโลยีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ปริญญาโทแต่ถ้าปริญญาตรีเนี่ยเรียนบริหาร เขียนมาบอกว่าแคนดี้ดูเป็นเด็กเรียนมาก <laughs> โดดเรียนตลอดมึงเป็นเด็กเรียน
เออ
เวลาเรียนคือตั้งใจ แต่ถามว่าทำไมตอนนั้นถึงไม่เข้าเรียน เพราะว่าตอนนั้นน่ะ สนุกกับการทำงานค่ะ ที่ทีนี้บอกว่าทีนี้อายุ สิบเจ็ด แล้วทีนี้ทำงานเลยก็คือตอนนั้นอ่ะอายุ สิบหกเนี่ยกลับมาจากออสเตรเลียมาอยู่กับคุณแม่ แล้วช่วงปีแรกน่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้เรียน เพราะว่าคุณแม่ตอนแรกบอกว่าขอทำอัลบั้มหมอลำผู้เอกแค่ชุดเดียว แล้วก็เดี๋ยวจะพาแคนดี้ไปอยู่อเมริกา แล้วก็รอหนึ่งปีนั้นก็เลยเรียนภาษาอังกฤษไม่ได้ทำอะไร แต่พอเข้าสู่เทปหมอลำผู้เอกชุดที่สองเริ่มดัง แคนดี้ก็คุณแม่บอกขอทำอีกชุดแคนดี้ก็บอกโอเคงั้นแคนดี้เข้าไปเรียนนะแคนดี้ก็เลยไปสมัครเรียนที่มอรังสิตทีนี้ช่วงอายุเท่านี้สิบเจ็ดเนี่ยมันมันมันพอเราบอกว่าไปเรียนรอเวลาที่จะไปอเมริกา เราเลยไม่ได้ตั้งใจเรียนเราก็เลยเรียนไปเรื่อยๆอะค่ะเรียนแบบงั้นงั้นขอทำงานไปด้วยกันละกันก็ไปไปต่างประเทศไปเอาของมาขายไปหาของไปหานู่นเนี่ยเหมือนที่ทำปัจจุบันนี้เลยอาชีพปัจจุบันนี้เลยคืออาชีพแม่ค้าก็ไปหาของมาขายใช่คุณพ่อด้วยก็
แม่ย่าเพิ่นสอนมา อืม
สอนให้ไปหาของมาขาย เราก็เลยไม่ค่อยได้เข้าเรียนเลยก็งงมากที่คุณทิกกี้บอกว่าเห็นที่คณะบ่อยนะคะมอรังสิตแต่ดูเงียบๆ introvert เป็น introvert มากๆคือเห็นอย่างนี้นะคะแต่สมัยนั้นคือไม่คุยกับใครเลยเวลาไปเรียนก็ไม่พูดกับใครเลยอ๋อรู้จักกุ้งนี่ยังทักกุ้งอยู่เลยนะว่าเดี๋ยวให้กุ้งไปกุ้งถ้ากุ้งกลับมาจากอเมริกาเออจากเอ่อ ลอนดอนอังกฤษก็จะมาเจอกันเพราะคิดถึงมากเพื่อนในสมัยเรียนปริญญาตรีที่มอรังสิตมีคนเดียวคือกุ้ง
อืม
คือกุ้งคือคนเดียวเลยเพราะว่าเราโดดเรียนบ่อยเนื่องจากว่าพอเราอ่ะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องเรียนนะคะคิดว่าเป็นการแบบไปหาความรู้แล้วก็ ชั่วคราวเพราะเดี๋ยวจะต้องไปอยู่อเมริกาเพราะฉะนั้นปีหนึ่งปีสองปีสามเนี่ย ปีปีหนึ่งปีสองเนี่ยจะแทบไม่ได้เรียนเลยก็ทำงานอย่างเดียวพอเข้าสู่ปีสามรู้ตัวแล้ว เพราะว่าคุณแม่เริ่มบอกเลยว่า คุณแม่ต้องอยู่แล้วนะต้องอยู่เมืองไทยแล้วนะ
อืม
หลังจากหมอลำคู่เอกชุดที่สามดังมากต้องอยู่เมืองไทยแล้วนะ
มันมันมันดังมากแล้วทางค่ายทางบริษัทก็บอกโอ้ยอย่ากลับเลยมันมีชุดสองชุดสามออกมาเรื่อยๆตัดสินใจ
ดังมา ก ดังมากตอนนั้นดังจริงๆ
ล่ะค่ะก็เลยแบบว่าก็เลยอยู่เลยได้เป็นศิลปินแห่งชาติ
จนหอดซุซุมือนี่เลยนี่ก็เลยบ่ได้ไปอยู่อเมริกานำเพิ่นแต่ว่าก็อยู่ได้อยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่โตติดกันทั้งสี่ตลอดก็เลยได้อยู่ดูแลกันค่ะก็เลยเล่าให้ฟังว่านั่นแหละค่ะสองปีแรกบ่ได้ตั้งใจเรียนเลยค่ะเพราะว่าเฮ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 ็ดแต่งานแล้วก็เฮาก็นึกว่าเฮาเนี่ยสิได้ไปไปเมืองนอกได้ไปอเมริกาพอปีสามหูโตแล้วว่าโอ้บ่ได้ไปค่ะก็ได้เริ่มเรียนนั่นแหละค่ะก็เลยเห็นคุณทิกกี้ก็เลยได้เห็นภาพความตั้งใจเรียนของแคนดี้
อืม
ตอนปีสามปีสามปีสี่กะกะก็ก็เลยตั้งใจเรียนตอนนั้นก็เลยได้วิชาได้วิชาก็บริหารธุรกิจก็ได้อยู่ค่ะก็เก่งอยู่แต่ว่าตอนปอโทนี่อันนี้ขออ่านเจ้าของเนี่ยเด้อ กุ้งก็เรียนเก่งใช่ กุ้งเรียนเก่งนิสัยดี มีเพื่อนคนเดียวจริงๆที่เรียนมาปอตรีด้วยกันคือกุ้งคนเดียวที่ยังที่ยังคบกันอยู่ยังคุยกันอยู่ตอนนี้เพราะว่าปีหนึ่งปีสองเนี่ยเราไม่ได้ไปเรียนเราก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อน พอปี ปีสามปีสี่ก็เลยได้มาเจอกุ้งรู้จักกันแล้วก็สนิทกันนะคะแต่ปอโทนี่ เพิ่นก็ได้เกรด สามจุดเก้าแปด อยู่เด้เว้ยแม่ปรบมือ
แคนดี้หัวไวเพราะว่า
ค่ะ
แม่อันว่าโอ้แคนดี้ บ่บ่ค่อยเห็นเรียนแต่บัดสิสอบจึงมาติวกันแต่เพื่อนมามาติวอยู่อยู่บ้านเพิ่น
แมนค่ะ
ก็เลยบอกว่าเอ้าผู้เขาเรียนอยู่ซุมื้อเขาก็มาติวกับแคนดี้ผู้บ่ค่อยได้เรียนแต่ว่าผัดผัดได้บ่แต่แคนดี้นี่หัวไวอยู่เก่งอยู่
มันเป็นเทคนิค มันเป็นเทคนิคค่ะ เพราะว่าหยังผู้เพิ่นเขาเรียนเพิ่นได้เรียนเนาะ อันเฮาบ่ได้เรียนเด้แต่เฮาไปอ่านหนังสือเอาเท่าที่เฮาเข้าใจแล้วก็มาติวให้เพิ่น
อืม
เฮานี่เป็นผู้ติวให้หมู่บัดอันใดผิดหมู่สิบอก บ่แม่นเธออันนี้ครูสอนจังซี่
อืม
เฮาก็สิได้ฮู้ว่าอ๋ออันที่เฮาติวมามันบ่ถูก ก็แชร์กันค่ะมันก็เป็นเทคนิคอย่างนึงค่ะก็เลยเฮ็ดให้แคนดี้สอบตอนสองปีแรกนี่เกรดบ่ค่อยดีเท่าใดแต่ว่าจบมาด้วยเกรด สามจุดสองห้า ก็มามามาเร่งเอาตอนสองปีสุดท้าย เกือบบ่ทันแต่กับท่านอยู่ค่ะแต่กับท่านก็ได้เกรด สามจุดสองห้าบ่ซั่นนี่คันฮู้โตว่าสิได้เรียนแต่แรกนี่สิตั้งใจเรียนเอาเกียรตินิยมมาให้อยู่กุ้งมีครอบครัวมีลูกสองคน เป็นฝาแฝดมีลูกสองคนใช่เราเรียนการจัดการเหมือนกันการบริหารจัดการเหมือนกันเพราะว่าตอนตอนประถมนิเทศเอ่อด็อกเตอร์
อืม อืม
จำชื่อบ่ได้แหละจำด็อกเตอร์ที่เป็นคณบดีอ่ะเพิ่นเพิ่น เขาถามว่าจบไปอยากเป็นอะไรก็เลยบอกจบไปอยากทำธุรกิจส่วนตัว เขาก็เลยบอกว่างั้นแนะนำให้ให้ให้เรียนการจัดการก็เราก็เลยเรียนการจัดการนั่นเองแล้วตอนปอโทก็เรียนบริหารคอมพิวเตอร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์ มื้อนี้คือได้มื้อนี้คือได้ไล่เรื่องแท้พี่น้อง
กินน้ำกินน้ำ
มื้อนี้คือได้ไล่เรื่องแท้ แต่มื้ออื่นติดค้างกันไว้เดี๋ยวสิเอากระโปรงให้คุณแม่ไปหาชุดของคุณแม่ที่อยู่ในตู้จักสอง
ได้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 
สองสุดบ่แม่นบ่แม่นดอกเตอร์อาทิตย์ เพิ่นเป็นคณบดีเออเออบ่แม่นคณบดีอ่า อันนั้นอ๋อดอกเตอร์อาทิตย์เพิ่นเป็นอธิการบดีแต่ว่าคณบดีดอกเตอร์ จำชื่อบ่ได้อนิรุทธเออไม่ใช่ อ่า อ่า บ่เป็นหยังดอกซื้อหยังกะสร้าง <laughs> ลืมค่ะเป็นคนจำชื่อคนบ่ค่อยได้ต้องขออภัยอันนี้เรื่องจริงค่ะ สมองหน่อยๆนี่แหละ โอเค อ่ะมื้อนี้เฮาสองคนเนาะมากับรายการโซโซมื้ออื่นมาใหม่เด้อพี่น้องมื้ออื่นมาพ้อมาพบกันใหม่กับรายการโซโซ
อ่า พี่น้องฟังโส
กับเฮาสองคนแม่ลูกค่ะมาโซเลกันจังซี่ทุกเรื่องราวทุกมื้อค่ะเวลาช่วงบ่ายๆอันมาแล้วค่ะ
อ่าโซเล่ค่ะ ไป
หัวแต่มา
มาแล้วค่ะผู้ใดมามาจ้าแต่ลูก
คือหัวแต่มาเผื่อหาโมงเคิงบอกมาแล้วค่ะจังไดเขามาอยู่ตั้งแต่สี่โมงแล้ว แต่มืออื่นขันมาไวสิมาได้มาได้มาไวกับสิมาเด้อค่ะ
มื้ออื่นเอ่อสิเอาชุดที่แม่ปักให้แคนดี้มาให้เบิ่งค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชุดที่คุณแม่ปักเองน้ำเด้อ้
เขามาไว้จักหน่อยเด้อค่ะเด อ
ค่ะ ชุดที่คุณแม่ปักใส่อยู่ตอนนี้ก็สิเอามาอ่านพร้อมค่ะมื้อนี้เฮาสองคนลาไปด้วยเพลงใหม่ล่าสุดจากคุณแม่บรรเย็นรากแก่นถ่าเวลาซื่อๆตอนนี้ถ่าสุดแล้วถ่าเวลาสิได้สิได้ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ฝากทุกคนติดตามนำเด้อครับสำหรับเพลงนี้สารวันบานเย็นนะคะ จากคุณแม่บานเย็นรากแก่นค่ะ เพลงใหม่ ล่าสุดนะ